นะครับจากน้องๆโรงเรียนวัดคลองเก้านะครับในชุดที่1ที่2ที่3นะครับชุดที่1ก็จะเป็นธีรศักดิ์นรนีนะครับนะ โอเคนะครับผมครับตอนนี้
โชคดีนะครับเป็นวันดีของพวกเราด้วยนะครับเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับนอกจากได้รับ
แล้ว
อีกครั้งครับ นี่ครับท่านนายกตู่นะครับตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่แล้วท่านนันทิดาแก้วบัวสาย
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ตามมาด้วยนะครับ คุณชนธิดาอัศวเหมคุณเพลงนะครับอำนวยบุริวนายกเทศมนตรีเมืองแพร่กษาใหม่ครับ ครับกราบเรียนเชิญท่านได้กล่าวให้โอวาทเด็กๆเชิญนะครับผม
สวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีวันเด็กด้วยนะคะท่านค่ะวันนี้ตัวเองก็กับน้องเพลงก็ไปมา 3-4 ที่แล้วนะแต่ก็จะเป็นที่ที่5เช่นเดียวกันค่ะดีใจ
การที่จะฝันแล้วไปให้ถึงเนี่ยเพลงคิดว่า support จากครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
เอาหวังนะคะ เอาหวังพูดหน่อยไหมคะ
ชัดเจน
กราบเรียนนะครับท่านนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
ขอให้เรา ผนึกกำลังดูแลพี่น้องพฤกษา15ตลอดไปนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับเกียรติจากท่านนายกตู่ท่านนายกนันทิดาแก้วบัวสายนะครับ และคณะผู้บริหารเนี่ย
อาจารย์แดงประกาศด้วยประกาศไมค์ด้วย
ครับผม
หนึ่งรางวัลมาแล้วนะครับ
เอาละครับเป็นบัตรสีชมพูหมายเลข979น้องอินครับ เลยครับ มาแล้วมาขึ้นมาบนเวทีลูกน้ำครับ สีเขียว349น้องต้นน้ำครับ ครบเลยนะครับ ครับวันนี้เราโชคดีนะครับได้รับ
เป็นจักรยานที่จับได้โดยที่จับได้โดยเป็นน้องผู้หญิงทั้งสองคนเลยนะคะนะกี่ขวบแล้วลูก
อายุ7 ขวบค่ะ
7 ขวบนะคะแล้วลูกคะ
9
9 ขวบ7และ9นะคะจักรยานขนาดนี้กำลังดีนะคะแต่ว่าลูกต้องระวังมันยังสูงกว่าตัวลูกไปนิดนะคะลูกนะอีก4 ปี อีก4ดีใจด้วยลูกรักค่ะคนดีเดี๋ยวเอาส่งข้างล่างนะคะลูกนะค่ะ ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณท่านนายกมากๆนะคะและขอบคุณทีมงานผู้บริหารทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณพฤกษา15ขอให้มีความสุขมากๆค่ะคุณพ่อคุณแม่และหลานๆค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีในวันเด็กค่ะ
ครับขอขอบคุณนะครับ
ยาวเลย เอาแล้วครับ
โอเค มี